สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ลัคนามีนค่ะ ดวงรายสัปดาห์ชาวราศีมีน ดวงประจำเดือนตุลาคม 2567 นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทได้เลย กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สัญลักษณ์ของไพ่คนราศีมีน ช่วงนี้ในเดือนตุลาคมนี้เริ่มต้นสัปดาห์แรกมาเลยนะ ฤาษี ราชินีพระจันทร์หรือไพ่แม่ชีหรือไพ่มนุษย์เจ้าสำราญ จริงๆไพ่ที่เสียเนี่ยอาจารย์มองว่าไพ่แม่ชีอ่ะมันเป็นไพ่ที่ดีแต่ก็มีเสียนะ เสียเพราะอะไรบางครั้งเราเหมือนคนเป็นไบโพล่าอยู่ครึ่งๆกลางๆยังไม่เข้าใจความต้องการของตัวเองเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวพอแค่นี้เดี๋ยวอยากอยู่เงียบๆสงบสงบคนเดียวเดี๋ยวก็อยากเที่ยวอยากหาความสำราญตกลงต้องการอะไรชีวิตต้องการอะไรนะคิดไม่ออกนะ ฤาษีเนี่ย ตีความได้หลายกรณี 1. การบวช การเข้าวัดการปฏิบัติธรรม 2. การเรียนต่อศึกษาต่อ 3. การอยู่อย่างสันโดษไม่อยากยุ่งกับใคร อีกความหมายหนึ่งมนุษย์เจ้าสำราญก็หมายถึงการไม่อยากยุ่งกับใครเหมือนกันไม่สนใจใครไม่แคร์ใครอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำอยากใช้ชีวิตที่อิสระอยากมีความสุขอยากลองเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่อยากไปตายเอาดาบหน้าอยากไปหาความสุขอยากตามหาความฝันอยากเปิดร้านเหล้าอยากเข้าวงการบันเทิงอยากท่องเที่ยวรอบโลกอยากลองอะไรให้ลองได้ทำนะอะไรที่เกี่ยวกับเทาๆก็โดดเด่นหรืออะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจกลางคืนก็โดดเด่นนะพวกพริตตี้พวกอะไรที่เกี่ยวกับบันเทิงเริงใจนะหรือพวกธุรกรรมธุรการช่วงนี้ก็โดดเด่นน้ำหอมเครื่องสำอางก็โดดเด่น แต่ใครจะไปบวช ก็ไม่ว่านะไพ่แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นน่ะ ตั้งสติดูดีๆว่าตัวเองต้องการอะไรเพราะฉะนั้นน่ะถ้าไม่แคร์อะไรใดๆอยากไปไหนไปอยากทำอะไรทำอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนอยากเริ่มต้นอยากลองอยากท้าทายทำให้เวลา มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงปุบปับไพ่ใบนี้ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจแสงสว่างนำทางนะคิดได้ตัดสินใจถูกไม้เท้าที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีเซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่นผู้ใหญ่เมตตาผู้รู้กูรูช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมโชคลาภโดดเด่นดวงอุปถัมภ์โดดเด่นเห็นไหมมีแต่ดีนะกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะกดติดตามด้วยนะ แต่ข้อเสียคืออะไร เรื่องเงินน่ะดีมากนะ แต่ได้มาง่ายหมดง่ายได้มาไวหมดไว บางคนมีดวงอุปถัมภ์แต่บางครั้งอ่ะได้มาก็ใช้ไปได้มาก็จ่ายหมด อย่าสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย ไพ่ฤาษีคือรักสันโดษ คือรู้จักพอ มีเท่านี้กินเท่านี้ แต่บางทีก็พูดยากนะ มีร้อยกินร้อยอาจารย์ก็ไม่รู้จะว่ายังไงวะ เอาเป็นว่าถ้าไม่เดือดร้อนใครอะนะ ยังไม่ได้เดือดร้อนใจเรื่องเงินก็อะได้มาง่ายหมดง่ายช่างมันฉันมีความสุขจบพอ อาจารย์ก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าความสุขของเราเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเรารู้สึกว่าพอเพียงได้นะ ไม่เวอร์ไม่เฟ้อไม่ฟุ่มเฟือยได้นะ ให้รางวัลตัวเองแต่พอดีอาจารย์ว่ามันจะเหลือนะอ่ะสำหรับคนที่เก็บเงินไม่อยู่ ดูแล้วก็ สนใจสั่งได้ เป็นที่พึ่งทางใจ หน้าเกี้ยวหรือหน้ากระบาดสัญลักษณ์ของการเสริมดวงเรื่องการเงินมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายงูกินหางอ่ะกินหางตัวเองเป็นวงกลมอ่ะกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดใครเก็บเงินไม่อยู่แนะนำให้บูชานะแล้วเสริมดวงความรักเสริมความเมตตาใครที่ศัตรูเยอะช่วงนี้ควรบูชานะชุดนี้239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางแต่ถ้าใครอยากรับชุดใหญ่นะชุดใหญ่คือจะมีถามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภด้วย4ชิ้น399ส่งฟรีแคปหน้าจอได้เลยของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางนะ ความรักไม่ค่อยจะดีนะช่วงนี้มันจะมีคนเข้ามาแบบหวังผลประโยชน์แอบแฝงเช่นคนโสดเนี่ยจะเป็นดวงเมียน้อยนะคือจะเป็นทอมจะเป็นเพศเดียวกันเพศตรงข้ามจะเป็นไบเซ็กชวลนะอาจารย์ไม่ได้สนใจนะ สนใจก็คืออย่าไปเป็นชู้เพราะบางคนเขาเข้าหาเราอ่ะเพราะเขาหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจำไว้ว่าของฟรีไม่มีในโลกบางคนได้ของขวัญของรางวัลของมีค่าแต่อาจจะมีเรื่องของชู้สาวปกปิดซ่อนเร้นต้องระวังสำหรับคนโสดนะอยู่คนเดียวได้อยู่ไปก่อนแต่ถ้าเขาช่วยเขาให้ก็เอาค่ะรับไว้ก่อนค่ะสำหรับคนมีคู่ระวังรักลับๆดวงเมียน้อยดวงปิดบังซ่อนเร้นถ้าคุณไม่นอกใจแฟนแสดงว่าแฟนนอกใจคุณโดยเฉพาะคู่ที่กินหนักเที่ยวหนักหรือบางคู่ที่ช่วงนี้ดูเงียบผิดปกติต่างคนต่างอยู่ดูกันด้วยนะจ๊ะมีเกณฑ์ต้องสืบเสาะแสวงหาความจริงแต่สิ่งที่คุณคิดน่ะถูกต้องเพราะว่าเซนส์คุณจะแม่น สุขภาพระวังขี้หลงขี้ลืม วางอะไรตรงไหนระวังของ มันจะหายวางไม่เป็นที่ขี้ลืมทำอะไรให้รอบคอบ2อุบัติเหตุที่เกี่ยวกับขาเข่าเท้าเจ็บขาเจ็บเท้าเจ็บเท้าเล็บนะต้องระมัดระวังส่วนภายในเนี่ยอาการไม่ค่อยจะดีเช่นไบโพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ยังไงไม่รู้นะไหว้พ่อหมอชีวกโกมารภัจนะใครที่มีปัญหาเจ็บป่วยภายในนะหรือไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมคนนับถือแขกเนี่ยขอพรพระแม่กาลีเป็นการเสริมดวงได้เติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าน้ำค่าไฟได้เช่นกันเลขเด่นเลขมงคลคือ0 2 9ใครติดตามใครกดแชร์ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะดูดวงส่วนตัวเริ่มต้น1คำถาม39 บาททักแชทมาได้เลยค่ะ